คลิปนี้ นำหนุ่มน้อยรูปหล่อ เจ้าสีหมอก มาทักทายครับผม หนุ่มน้อย6 เดือนนะครับ ทายาทเยียเทาท่าพระ แม่สาเบิร์ดมหานคร ตัวนี้ ตั้งใจคัดไว้พิเศษ กะจะไว้ เป็นพ่อพันธุ์ตัวต่อไปด้วย ให้เป็นพ่อพันธุ์ตัวที่4ในอนาคตครับ จับสวยจับแข็งมากครับตัวนี้ เหมือนพ่อเป๊บ รอยน่าจะ27ขึ้น28ยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าคัดไว้ มาทักทายฝากติดตามสวัสดีครับผม ไก่เยียไก่พม่าสารคามไก่พม่าไก่เยียสารคามผลสอสนิทครับ ไก่อยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม นี่ตั้งชื่อว่าเจ้าสีหมอกครับ สวยจัดจัด ตอดีปีกเต็มไหลตำหนิ เกรดพ่อพันธุ์ครับผม เดี๋ยวให้เขาเดินให้ดูครับ สุดจัด ด้านความงามนะครับ มาทักทายสวัสดีฝากติดตามกันไปก่อนครับผม ไม่รู้จะรีวิวอะไรยังไม่เห็นแต่พ่อเขาจะล่อยาวนะครับ แข้งหน้านี่รับประกันว่ามีทุกตัว ความตั้งใจนะครับความตั้งใจก็จะเก็บไว้ทำพ่อเลยครับ แต่ถ้าถูกใจใครก็ ทักทายกันได้ครับ รุ่นเขาจะมี4ตัวตัวผู้3ตัวเมีย1น่าจะได้ใช้งานแค่เขากับอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็จะเป็นหวัดอีกตัวหนึ่งคอร่อน คอร่อนก็ ตำหนิที่คอร่อนอย่างเดียวเป็นแผลแต่เด็กครับผม ฝากไว้ ให้ติดตามอีกตัวครับสวยๆ หน้าตาครับ ตัวนี้แบ่งไม่ได้ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียส ไม่อยากแบ่งด้วยแหละ ครับผม เบอร์ติดต่อก็อยู่ใต้ช่องนะครับ อยู่ดีมีแห้งทุกคนครับ รออายุไปครับ ผมก็ทำข้อให้